ถ้าคุณอยากลงทุนอสังหาที่เป็นกรมบังคับคดีด้วยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยค่ะที่จะลดความเสี่ยงในการลงทุนก็คือความรู้ในการลงทุน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันแบ่งเป็นความรู้สองส่วน ความรู้ส่วนที่หนึ่งคือคุณต้องมีความพร้อมในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ทั่วไป ประกอบไปด้วยการหาทรัพย์เป็น คุณต้องรู้ว่าเลือกแบบไหนถึงจะทำกำไรได้ สอง คุณต้องรู้ว่าจะทำปรับปรุงมันยังไงให้มันเพิ่มมูลค่าและได้กำไร ส่วนที่สุดท้ายค่ะ คือคุณต้องขายเป็นแต่ความรู้เพียงเท่านี้ไม่สามารถลงทุนทรัพย์บังคับคดีได้ เพราะการลงทุนทรัพย์บังคับคดีมีอีกส่วนหนึ่งของความรู้ที่ใหญ่มาก นั่นคือความรู้ถึงกฎกติกาในการลงทุนกรมบังคับคดี ในความรู้ตรงนี้นะคะ คุณจะต้องทราบค่ะว่าวิธีการเลือกมันจะเลือกยังไงให้ไม่มีปัญหาตามมา เพราะสิ่งหนึ่งที่เป็นกับดักเลย คือการประมูลกรมบังคับคดี เราไม่เห็นของก่อนที่จะซื้อ มันไม่เหมือนการซื้ออสังหาทั่วไปที่คุณจะเห็นข้างในก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะซื้อกี่บาท แต่อันนี้คือคุณซื้อก่อนแล้วคุณถึงเห็นของ ข้อที่สอง ดังนั้นคุณต้องมีทักษะในการประเมินการปรับปรุงซ่อมแซม และต้นคำนวณต้นทุนในการลงทุน เพื่อที่จะได้ให้กำไรสูงสุดในการลงทุน และสุดท้ายค่ะ คุณต้องมีความรู้ในเรื่องกฎหมาย เพราะการซื้อทรัพย์บังคับคดีมีกฎและเงื่อนไขอีกมากมาย ถ้าคุณไม่ทราบคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องถูกฟ้องเพิกถอน หรือถูกยึดเงินมัดจำที่คุณมัดจำไว้ หรือบางทรัพย์คุณกู้ไม่ได้ แบบนี้คุณจะเสียเงินฟรีค่ะ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณอยากลงทุนอสังหาที่เป็นกรมบังคับคดี เพราะคุณรู้ว่ามันมีของถูกที่ราคาถูกกว่าตลาดมาก เพื่อเป็นโอกาสหนึ่งในการลงทุน คุณต้องเติมความรู้ในการลงทุนอสังหาให้ครบค่ะ คุณต้องรู้ว่าเลือกยังไง และปรับปรุงยังไง และขายยังไง และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนใหญ่ของกรมบังคับคดีเลย คือคุณต้องเข้าใจถึงกฎกติกา เพื่อลดความเสี่ยงในการลงทุนที่คุณจะไม่ต้องเสียเงินฟรี หรือถูกฟ้องร้องเป็นปีๆ แล้วเงินจม ถ้าวันนี้คุณพร้อมแล้วและอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ คุณติดตามได้ที่เพจตั้มฝนประมูลอสังหาแบบนักลงทุน หรือถ้าคุณบอกว่าคุณมีความรู้เรื่องอสังหาดีแล้ว เหลือมาเติมแค่กรมบังคับคดี ฝนแนะนำ E-Book สูตรลัดประมูลทรัพย์จับเงินล้านแบบง่าย มาเป็น E-Book ที่ฝนเขียนในฐานะนักลงทุน เป็นคู่มือว่าถ้าคุณเป็นนักลงทุน อยากจะลงทุนทรัพย์บังคับคดี คุณจะต้องทำยังไงบ้าง หนึ่ง สอง สาม E-Book เล่มนี้ฝนแถม ไลน์กลุ่มปิดที่คุณจะสามารถปรึกษาสอบถามฝนและอาจารย์ตั้มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และถ้าคุณบอกว่าวันนี้คุณมือใหม่มาก คุณยังไม่มีความรู้ อยากได้ทั้งความรู้อสังหาและกรมบังคับคดี คุณสามารถเรียนได้จากคอร์สออนไลน์ของฝนนะคะ คอร์สออนไลน์ไขความลับรวยด้วยทรัพย์บังคับคดี ในคอร์สนี้ใส่ความรู้ไว้สำหรับมือใหม่แล้วมีทั้งสองส่วน คือส่วนอสังหาริมทรัพย์ และส่วนกรมบังคับคดี คุณเรียนจบคอร์สเดียว คุณสามารถเอาความรู้นี้ไปทำได้ คอร์สราคาหลักหมื่น แต่มันช่วยป้องกันความเสี่ยงที่คุณจะสูญเงิน ขั้นต่ำเลยนะ ความเสี่ยงที่คุณจะกู้ไม่ผ่านแล้วโดนยึดเงินประกันหรือว่าคุณซื้อมาแล้วแล้วทรัพย์มีปัญหาต้องฟ้องร้องต่อตามมา แบบนี้มันเสียเงินหลักแสน ดังนั้นถ้าวันนี้คุณพร้อมแล้วคุณอยากจะลงทุนความรู้เนี่ยเริ่มต้น E-Book ของฝนคือหลักพัน หรือจะลงทุนหลักหมื่นเพื่อที่จะได้ทำให้มันเป็นสำเร็จตั้งแต่ขั้นแรกเลยก็ได้ ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ LINE at S I T U M F O N นะคะ